มึงขึ้นฝั่งมาดิ
หัว
โดนไปสิบเ
อืม
ไอเดอะโฮ เฮ้ยไอ้นอน
โอ้โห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 
เฮ้ยมันถือมันถือเปียกมันถือเปียก
ตาย
ที่ไหนวะ เดี๋ยวตกมา หลังข้างถังคนละนัดคนละนัดคนละนัดโดนโดนโดนไปละนัดนึงไว้
ตาย ไว้ไว้ไว้
ชื่อหมอน่าไปหาหมอไหมหมออยู่ตรงซากรถถังซ้ายอ่ะ
ตาย
อยู่ที่ขึ้นตรงตรงตรงนี้เต็มเลย
หมอไม่หมอหมอมาตรงนี้หมอตรงนี้ ที่ปาระเบิดไปละระวังระวังระวังเลย
มาแล้วมาแล้ว
ตาย
พี่ผมยิงมันไปนัดหนึ่งละไอ้หมอมันนอนอยู่นอนอยู่ตรงที่ที่เราจะ
โอ้รถถังรถถังรถถัง
เอาละแคมป์เอาละแคมป์ชุบกัน
ฟันไป
ไว้ หลังสร้างนี่เหมือนกันอุ้ย
หัวแตก
เฮ้ยช่วยช่วยสร้างหน่อยช่วยสร้างหน่อย หมอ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 
ที่ตายแล้วหมอหมอตรงกลาง
เฮ้ยเราโคตรทีมเวิร์กอะ
หลังหลังซากรถถัง นอนอยู่หลังซากรถถังตัวนึง ตาย
ในรูในรู
ไม่ถึงมาโบ๊ะ
เฮ้ยหมอหมอหมอ
ตาย
ลำมาเอ้ย
ตาย เดี้ยงเลย
ปั๊มยาก่อน
ตาย
ยา
นี่เสียงคนคนมา ข้างหลังเรา
มาเหรอ มาแล้ว ยา
อืมจิ้มต่อยทิ้ง เอา
ยา เออ
อืมอืมชินดูชื่อมันโคตรคนไทยเลย
ใช่ยัง
ตาย ก็กดนอน
วันนี้เพื่อนเราอยู่โอ๊ย
เฮ้ยโผล่มาเจ็บเจ็บมัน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 เจ็บ
ไอพี่กู ตายตั้งง่ายที่อ่ะตั้ง
อีกตัวหนึ่งมันมันจะปามีดจะปามีด ตาย นี่ไงหัวอีกตัวหนึ่ง highlights กู
สตีฟสตีฟสตีฟใต้ตีเรา อยู่สตีฟอะ นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวสตีฟอะวิ่งไปท้ายแล้วจะขึ้น เออสวยพี่
โอ้ยปืนไฟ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 
อ่ะเอ้ยสตีฟโอ้โหยหัวแตก
ปืนขึ้นมาทหาร
โอ้ยโวย ยิงแม่นวะ
นี่ไงเข้าหัว
อ๋อ ไอ้พวกปั๊มแต้มก็ได้อ่ะฮะ
อ่าหลังที่ ตาย พระเจ้าชิน ชิน
โอ้ยเชี่ยวิบวับเลยสัส
เมื่อกี้ชินชินในที่ตายแบบเดินตัวยังยืนอยู่เลยชินรู้ป่ะ
ใช่
โดนยิงโดนยิงแบบตัวยังยืนอยู่อะ
อุ้ยโดนไม่ตาย เว้ย
เออ
โอ้ไม่เป็นไรพี่
แล้วชุบก็ไม่กี่รอบอะ
โดนโดนเพนบอลยิงเนี่ย เฮ้ย
ตรงนี้พี่ออกมาเป็นเป็นแบบว่าตอนช่วงชีดิ
เออ นั่นนั่นนอนอยู่น่ะ
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วมันพี่โดนยิงเร็วนั้นหนึ่งอุ้ย
เออตาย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 กูตายหรอก
มา ปุ๊บซ่อมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมได้มุมพี่ซ่อมได้มุมซ่อมไอ้ยี่ซ่อมไม่ได้ ซ่อมสิเออ
ใช่ใช่ ชอบไม่ติดไอ้เหี้ยกูเลยตาย
ชินมันนั่งอยู่นิ่งไงประเด็นเมื่อกี้เลยโดนด้วยมันมาจากทางเรานะชิน
มาหรอก
อุ้ยแตก
พี่เราอ่ะพี่ยังไม่มีช็อตช็อตมันไฟเลย
เดี๋ยวเอาไงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพอใกล้จบก็นั่นแหละ
เกี่ยวไม่เกี่ยว หลังหลังจิ้มดิจิ้ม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 
เฮ้ย ถีบออก
เดี๋ยวลองเกิดดู ลองซ้ายลอง
เชี่ยมันจะไม่ตายอีกเหรอนะ
สอบซ้าย
เฮ้ย ไงคอของคุณเธอ
เฮ้ย ญี่ปุ่นถ้าเสียไอ้ถ้าไอ้เสียจุดที่ต้องได้รับมอบหมายในการกันอ่ะต้องคือต้องฆ่าตัวตายเลยเว้ยหรือไม่ก็ต้องพีชีพเงี้ย
สู้จนตัวตายเฮ้
ยัง ไปเลยอ๋อมึงตาย เออไอ้ที่เลือดเหี้ยเลือดตัวเดียวกันไอ้สัตว์ ที่สี่สิบคิว
พี่ว่าพี่ว่ามันอาจจะได้คลิปยาวกว่า
ของแฟร์แบบ
อาจจะยาวกว่าสองนาที
แม่งตัดทุกจังหวะก็ได้นะเฮ้ยอะไรวะ จริงไหม สวยพี่
ไป
รถจิ๊บรถจิ๊บรถจิ๊บ
รถจิ๊บเฮ้ยมีเบบับมีบับมีบับ
รถจิ๊บมันเอาไอ้ปืนต่อต้านรถถังมา
ไปมีบับไป
ด้านล่างด้านล่าง
ไปเคชิน
ขวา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 
ตายสวยเออแค่ไหนเราคอมโบกันเฮ้ยโคตรเป็นงานว่ะ
เออ เฮ้ย เออน่าจะเก่งจริงเฮ้ยไอ้เหี้ยเอไอเอเฮ้ยกูลืมดูเอ
เอ้ยเอ เอหาย
ไอ้เหี้ยลืมดูไอ้สัตว์ยิง
เงินจัด
ว้ายกลับไปแล้ว
ไม่นะ
เออตายตาย
ตายตายตายเป็นลำดับ
โอ้ยเหี้ยทีสามสี่อ้อมซ้ายไอ้เหี้ย เอเลยนะถ้าถ้าอิโวจิมะนี่เขาสั่งห้ามมันไซชาร์จเลย นายพลมันฉลาดอ่ะ ผมเคยเล่นเซิร์ฟ official แล้วโดนคนจีนด่าเนี่ย ไอ้น่าใช้แล้วไอ้เช่าหนีมาเหี้ยอะไรไม่รู้
ชินเจ้านี่มันด่ากันได้เหรอด่าจากชินเจ้าหนีมา
เออ
ชินพี่เกลียด damage ที่พี่ยิงได้ว่ะ พี่พี่พี่ยิงมันตายด้วย damage หกสิบเก้าอ่ะ
เชียร์แมนเชียร์แมนดัน
อีกตัวหนึ่ง ตาย
พี่ เชียร์แมนดันมา
อ้าว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดีก็มีนี่นี่
เฮ้ยเพื่อนเราได้เปรียบเพื่อนเราได้เปรียบระเบิดไปซะ
เฮ้ยไปลุกแล้วเย้เออ
ตูม
เย้ อีโวจิมา โอ้
นี่เสียงภาษาอังกฤษกระโดดลงมากิริสุด กระโดดลงมาแล้วตายเลย กระโดดลงมาแล้วตายเลยจริงเมื่อกี้ไอตอนไอ้กิริสูดอะมันกระโดดลงมาพี่มันตายกลางอากาศแล้วเหมือนแบบมีใครก็ไม่รู้ยิงมันอีกทีแล้วไม่หล่นมาแล้วมันตายเลยเหมือนวิญญาณมันหลุดออกจากร่างไปตอนที่ถึงพื้น จะกลับมาอีกทีหนึ่งทำไมเป็นอย่างนี้เพื่อเพื่อเราโหวแล้วอะโหวแล้วกิน เอ้ยโอ้โห
อะไรวะ
เพื่อนมันมันมันกระโดดลงมาจากเครื่องบินแล้วมันก็แบบกางร่มแบบทันทีอะแล้วมันก็เลยแบบแหวะไปเลยอะขา
อ๋อ จ่าไม่ทันไม่ทันโอ้เขาแซ่ไอสัตว์ยิงเพื่อนกูเหรอเออยิงเข้าโดนยิงโดนไปสามป่ะ
เออ ชิ้นเมื่อกี้เสียงมันดังกรับเลยแบบเสียงเสียงกระดูกมันแครช
จ้า
เอออุ้ยเข้า ไม่มีเลยเหรอวะไม่มีใครวิ่งผ่านเลย โอ้โหตรงควันเต็มเลยชิน มันอยู่ในควันก็
โอ้เปลี่ยนละเปลี่ยนปั๊บเลย เพื่อญี่ปุ่นของเราพี่ชิว
ใช่
ปาระเบิดลงไปก่อน
เพื่ออนิเมะของเรา
เออ เพื่อญี่ปุ่นเราจะไม่ให้เราจะไม่ยอมให้มันบุกแผ่นดินใหญ่เราหรอก มันบุกประเทศเรามันต้องเสีย อ่าถึงมันจะเอาอ่าไอ้เหี้ยนั่นลงก็ตาม
โอ้โห เยอะเยอะชินเยอะ quick scope ไปชิน
เดี๋ยวดู เราลองมาเรื่อยๆเรามาเยอะเรามาเยอะ อุ้ยว้าวว้าวว้าวโอ้โหดูเว็บเดียวเยอะโคตรเยอะเลย ผมต้องการผมต้องการ flare พี่โฮต้องการ flare
เออต้องไปต้องไปหาแล้ว
เติมปะ เฮ้ยพี่
เออมีคนหลุดมาชิน
มันยังมา เชี่ย ยีดแบบเราตอนนั้นปะ
มันหลุดมาได้ไงประเด็นนะ
ถ้ามันเข้าบีไอ้เหี้ยตายแน่เข้าบีได้ตายแน่ เขาให้ขยะ
เฮ้ยนี่มันยิงไฟเข้ามารัวๆเลยเนี่ย
เวทไอโมเออว่ะ
ตาย
ไฟ
เอาพี่เอาพี่ปาระเบิดได้สองตัว
โอ้ยไฟไฟไฟปืนพกไฟ
มีคนวิ่งเข้ามา
ไฟทหาร เอ้ยขอไอ้ใครก็ได้ทิ้งไอ้กระ กล่องศูนย์ใหญ่กูหน่อยศูนย์
มีแดโม
แล้ว นี่นะโมเต็มเต็มกราฟเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเห็นกูไหมเนี่ยโอ้ไปทิ้งหาพ่อตรงนู้น
โอ้ยชินตรงมุมข้างมุมข้างมาเยอะเลย
อุ้ยหมอหมอ
มุมมุมข้างข้าง แอล เอ็ม จี นอนนอนเนียนเลย
หมอตายหมอตายหมอตาย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยชินยาอย่าโผล่ไปได้อย่าโผล่ไปชิน
อุ้ยโดนโดนโดน
ตรงนั้นเยอะเยอะเยอะมาก
หมอหมอหมอ
หมอไม่ชุบ
อุ้ยขึ้นไปผมขึ้นข้างบนพี่ผมจะทำภารกิจ
เอาเลยชินไปทำภารกิจจ้า
น้อย น้อยเกินน้อยเกินทิ้งไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มน้อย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  เขาไม่เล่นหน้าถ้ำกันเนี่ย เล่นบี
โอ้ ตรงข้างหลังมาแล้วชินในตรงที่มันลอยลอยมา
ได้แล้วที่เราชอบไปเล่นกัน
อืม
เฮ้ยไอสัตว์กระสุนหมดเชี่ยมันกำลังชุบเพื่อนเลยยิงดิยิงยิง โวยไม่ทัน ไป เพื่อนแผ่นดินใหญ่
เดี๋ยวพี่ต้องไปเอาพี่ต้องไปเอาของเอ่อ ตระกูลของพี่ก่อน อืม
แฟนมาด้วยนะ
แฟนมีแล้วสี่ลูก
เราต้องเอามาบึ้มบัมซัมเบ้ทหาร
เฮ้ยชินโอ้โห
เออไอ้เชี่ย ระเบิดไป
ตายหนึ่ง ชินมันจะเอาบีให้ได้ดีกว่าชิน
เอ้ยสวยมากเพื่อน แอสเซลไม่ใช่กาแลน
โอ้ย
เข้มวิ่งเข้าบีเต็มเลย
เสียงของนั้นชินเสียงของสิ่งนั้น เสียงของมันไม่ใช่เสียงของเราชิน
วิดีโอบน
พี่ไปแล้วพี่วิ่งพี่ไบโอเนตไปแล้ว
ด้วย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ
อือหลบทันหลบทันโคตรโชคดีเลยกูหลบได้
เหี้ยไอ้สัตว์แม่งลงตรงไอ้รูนี่พอดีเลย
พี่หลบได้พอดี
แม่งอยู่ตรงตีนอ่ะผมก็เหยียบมันทุกคน เฮ้ยเฮ้ยดาบประจำตระกูลอ่ะเอาดิ
แต่กูถ้ามีควันนะคือในใจพี่อยากจะให้มันมีควันเว้ยมันไม่มีควัน ถ้ามีควันจะ work กว่านี้เมื่อกี้กำลังพลมันจะหมดแล้ว
ไม่ยอมแพ้ เราหรือไม่
เดี๋ยว part ชิน part หน้าพี่ขอลองเอาระเบิดควันมาได้ไหม part นี้เป็นระเบิดไอ้นี่ไป
ได้ได้ละ
เดี๋ยว part หน้าพี่ขอควันนะพี่จะแบบมันน่าจะ work กว่านี้แล้วเล่นแบบนี้ด้วยช็อปเมื่อกี้ถ้าแบบโอ้ยข้างข้างข้างที่เดิมไปชิน
จะบอก
เออตายแล้ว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 หล่นไปเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้
ยิ่งกว่า วี หนึ่ง
เหี้ย
ไม่ใช่ยิ่งยิ่งกว่ายิ่งกว่า เจ บี ที่ เจ บี สองเลยแบบโคเซ ทิ้งที่หนึ่งหายไปเลย
เหี้ยมันไม่อันนี้มันเอาไอ้จรวดมา เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นไอ้ทิ้งอะทิ้งระเบิดละ
จรวดมา อืม
ก็ไม่รู้ทำไมมันใกล้เพราะว่าไอ้เกมดี
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
เหิม เหิมเข้าไว้เหลือมันเหลืออีกนิดเดียวโอ้
เออ
เวทเรามานะเอาของเราของเรามือ
โอ้ทำไมนะ เอ้ย ชนะชนะขอร้อง
อู้
เอากำลังพลบัก
ไม่ได้ใช้
กำลังพลบัก
ไม่ไม่มันกำลังยึด
มันยึดอยู่
เฮ้ยมันยึดได้
oh no
ยึด ยึดคืออยู่บีบีไม่มีใครบันไซ
โอ้ โอ้มันวิ่งเข้ามาอยู่เยอะเลยชิน
จิ้มผมจิ้มมาแล้วอ่า
เยอะเกินชินชินเยอะเยอะมาก
ไอ้เหี้ย ไม่ overtime ไอ้สัตว์ overtime ยึด บีให้ได้แล้วจะได้แล้วอ่า
อ๋อ พี่ลม โอ้โอ้
เออ
เออได้ระเบิดคิวหนึ่งแล้วโอเค Jesus Christ
โอ้ย
หกสิบสามคิว โอ้โห
โอ้
โอเค
ไม่ได้เรียกลง
ถือว่าเต็มที่